ทุกคน คือวันนี้ไปได้ปลาซิวปลาสร้อยปลาน้อยมา อันนี้ยี่สิบบาทนะคะ เราก็จะมาหมกหม้อกัน ว่าแล้วก็ไปตำเครื่องกันเลยจ้า แม่ก็จะใส่ เกลือกับพริกลงไปก่อนนะคะ แล้วก็จะตำเลยจ้า ตำเสร็จก็ตามด้วยตะไคร้ ใส่ลงไป กระเทียม หอมแขกหรือหอมแดง ใส่ลงไป แล้วก็โขลกให้เข้ากันเลยจ้า ตำเครื่องเสร็จเราก็ตักใส่ปลาซิวปลาสร้อยที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ นี่ ให้เข้ากัน แล้วก็ปรุงเลยจ้า เครื่องปรุงก็มีน้ำปลาร้า ใส่ลงไป ผงปรุงรสแล้วก็ผงนัวค่ะ ใส่เยอะมากไม่ได้เพราะว่าเราตำพริกกับเกลือเข้าไปแล้ว ก็จะเป็น สภาพนี้ทุกคน แล้วเราก็จะใส่ผักลงไปเลยค่ะ รูดดอกมันใส่เข้าไป ดอกลุงตู่จะหอมมาก ใส่ลุงตู่เข้าไปเลย คนคนคนนะคะ ตามด้วยต้นหอม ใส่ลงไปต้นหอม อันนี้คือแบบ แบบบ้านๆบ้านมาก แบบบ้านๆแบบ แบบอยู่เถียงนาอะไรประมาณนี้ อันนี้น่าจะลาวสุดแล้วมั้ง นี่ค่ะทุกคน ถ้าสมมติว่าเราจะหมกใบตองเราก็ใส่ใบตองเลยนะ แต่แม่จะหมกหม้อค่ะ เพราะว่า ขี้เกียจไปเอาใบตอง ทั้งที่อยู่แค่ข้างบ้านนั้นเนี่ย ลงไปแล้วก็ ตั้งหม้อเลยจ้า เสร็จแล้วค่ะทุกคน เนี่ยเห็นไหมตั้งไฟอ่อน ปิดฝาไว้ไม่ถึงสิบนาทีเลยค่ะ เพราะว่าปลามันตัวเล็กมันสุกไปอยู่แล้ว เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ไปลองทำกันเลยจ้า อร่อยเวอร์